สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกับอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำผัดคะน้าปลาเค็มสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีคะน้าหลังจากที่เราซื้อมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เราก็จะปอกในส่วนก้านที่แข็งๆออก แล้วก็เลือกใบที่อ่อนๆเอาไว้ ปลาอินทรีเค็ม กระเทียมสับ น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม พริกไทยป่น น้ำปลา พริกจินดาสีแดง ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามใน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทอดปลาอินทรีกันก่อนเลยค่ะ พอเหลืองเราก็กลับด้านค่ะ ปลาอินทรีเราก็สุกเหลืองทั้งสองด้านแล้ว เราจะนำลงมาพักไว้ก่อนค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ น้ำมันที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวเราจะตักออกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ยีเนื้อปลาเค็มก่อนค่ะ เดี๋ยวเราใช้ครึ่งตัวก่อนค่ะ เพราะถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวเขาจะเค็มนะคะ นี่ค่ะ เราไปเตรียมผัดกันเลยค่ะ กระเทียมสับค่ะ เราผัดให้กระเทียมหอมเหลืองก่อนค่ะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วก็จะใส่คะน้าลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติกันค่ะ ซอสหอยนางรม ใส่ช้อนเดียวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำปลาเราจะยังไม่ใส่นะคะ เพราะรสชาติของปลาอินทรีก็มีความเค็มอยู่แล้ว เดี๋ยวจะใส่พริกลงไปค่ะ ปลาเค็มค่ะที่เรายีไว้ ดีกว่า เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ผัดมีน้ำนิดนึง เดี๋ยวเราผัดให้คะน้าสุกก่อนค่ะ แล้วเราก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ คะน้าปลาเค็มนะคะ ก็จะมีรสชาติเค็มๆนัวๆนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งใส่น้ำปลานะคะ แต่ถ้าใครทานแล้วยังไม่เค็มจะเติมน้ำปลาก็ได้ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สกันเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะเป็นข้าวต้มก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดคะน้าปลาเค็มก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ